สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินทร์ชัยเชษฐ์ค่ะ เป็นพนักงานของบริษัท Clean for Green ค่ะ ตำแหน่ง Operation Manager ค่ะ เอ่อ เข้ามารับหน้าที่เป็น Supervisor ของในงานนี้ค่ะ ในแผนกของแม่บ้านค่ะ ในทุกๆวันของ การเริ่มต้นการทำงานนะคะ ก็คือน้องๆจะเตรียมตัวโดยการที่ใส่ใส่อุปกรณ์ พี พี อี เพื่อกันเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากที่จะเข้าสู่ร่างกายตัวเราเองนะคะ ก็คือเริ่มเริ่มจากการใส่แมส ปิดปากปิดจมูกอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือชั้นแรก แล้วก็ใส่ชุด ซี พี อี แล้วก็ใส่ถุงมือชั้นที่สอง แล้วก็ตามด้วยหมวก แล้วก็ตัว face shield อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ตัวพนักงานแม่บ้านเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นก็คือมาลงมาเข้าประจำจุดของแต่ละแต่ละคน เพื่อเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เข้าทำความสะอาดในแต่ละจุดค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นตัวไม้ม็อบ ตัวไม้ม็อบตัวนี้จะใช้เป็นแบบสำหรับใช้กับผ้าเปียกแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะก็คือทุกจุด เอ่อเราจะใช้เป็นตัวผ้าเปียก ในการผ้าเปียกที่ผสมมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค ทุกส่วนไม่ ที่เป็นพื้นที่แล้วก็โต๊ะเก้าอี้การทำงานทุกอย่างจะเป็นเป็นผ้าเปียก ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการฆ่าเชื้อโรค ค่ะ ตัวน้ำยาส่วนในห้องน้ำก็จะเป็นตัวน้ำยาฆ่าเชื้อโรคของตัวมัลติวอชค่ะ ก็ในการฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นผ้าเปียกแอลกอฮอล์ทั้งหมดค่ะ ในการทำความสะอาดอย่างอย่างถ้าถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นออฟฟิศก็คือ เอ่อทุกหนึ่งชั่วโมงเราเข้าทำที แล้วก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็น เอ่อสนามซ้อม สนามแข่งก็คือทุกจบการจบการแข่งนัดหนึ่งก็คือน้องจะเข้าไปทำความสะอาด ส่วนสนามซ้อม ถ้าพื้นที่สนามซ้อมไม่มีนักกีฬาเข้าซ้อมแล้ว แม่บ้านก็จะเข้าไปคลีนทั้งพื้น แล้วก็เน็ต แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ณบริเวณพื้นที่ซ้อมค่ะ
เป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงแรมค่ะ Housekeeping ค่ะ ชื่อใหม่ปัญญานะคะ
อ๋อ เป็นแม่บ้านค่ะ ทำงานโรงแรมค่ะ Housekeeping ชื่อน้องนุชคำเลิศค่ะ
ก็คือมาแต่เช้าก็คือวัดอุณหภูมิทางเข้าหน้าโรงแรมอะค่ะ แล้วพอวัดอุณหภูมิเสร็จก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดทำงานนะคะ ใส่แมสให้เรียบร้อยค่ะ แล้วลงมาข้างล่างเราก็จะมาใส่ชุดหมวก แล้วก็เฟซชิลด์ถุงมือ แล้วก็ชุด พี พี ซี ค่ะ ก็คือการได้อยู่ดูแลแขกอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้แขกพึงพอใจในความป้องกันทำความสะอาดอะค่ะ
ก็ได้ได้ใกล้ชิดแขกดูแลแขกแล้วก็ได้แบบทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยให้แบบแขกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
โรงแรมของเราได้มีเกียรตินะคะ ที่ได้รับ นักกีฬาแบดมินตันนะคะ ถ้าเกิดเป็นโรงแรมอื่นเขาจะไม่มีใช่ไหมคะ แต่โรงแรมของเราได้ติดนะคะว่าได้มีนักกีฬาที่แบบเป็นระดับโลกมาพักกับเรา แล้วก็มาอยู่กับเราเป็นเดือนๆนะคะ ค่ะ ก็ภูมิใจอะค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา เราก็ภูมิใจมากอะค่ะ
ผมเรืออากาศโทภพวิชาชัยบทกงศรีธรนะครับเป็นหัวหน้าชุดสารวัตรทหารอากาศนะครับที่รับผิดชอบ ภายในบับเบิลการแข่งขันกีฬาแบดมินตันโลกนะครับ ความท้าทายนะครับหมายถึง การที่เราได้มา รักษาความปลอดภัย ภายในบับเบิลที่ เมืองทองธานีนี้นะครับ คือ ภาษาที่เราจะสื่อสารกับนักกีฬาต่างชาตินะครับ ก็มีความ ท้าทายว่า ลูกน้องของผมจะสามารถสื่อสารพูดคุยกับชาวต่างชาติได้หรือไม่นะครับแต่พอมาแล้ว ก็สามารถพูดคุยสื่อสารได้นะครับเพราะว่าทหารอากาศทุกคนของเรานะครับ ผ่านการอบรม อี ซี แอล นะครับหมายถึง English Comprehensive Level นะครับระดับความเข้าใจภาษาอังกฤษของเราก็สามารถใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติได้ในระดับหนึ่งครับ ก็ก็ไม่ไม่ยากนะครับว่า ทางทีมสารวัตรทหารอากาศของเรานะครับได้วางแผนการบริหารจัดการของเราไว้แล้วนะครับ สำหรับ การรักษาความปลอดภัย ของ หน้าที่ความรับผิดชอบของสารวัตรทหารอากาศเรานะครับก็ รักษาความปลอดภัยภายในบับเบิลนะครับทั้งสี่บับเบิลที่ โรงแรมโนโวเทล โรงแรมไอบิดและก็สนามซ้อมที่ฮอห้าและก็สนามแข่งขันที่อารีนานะครับ ก็เราได้จัดวางกำลังไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่น่ามีมีปัญหาอะไรนะครับ
ผมนายสุทัศน์พยาเม้งพนักงานขับรถบริษัทเฟิร์สทรานสปอร์ตบริการ ก็เราก็ดูแลเพราะจะมีทีมงานของเลเลซอง ใช่ไหมฮะนำ ผู้โดยสารขึ้นรถ เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบ จากเสร็จจากงานแล้วก็ ทำความสะอาดรถ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ขั้นตอนขึ้นรถของเราก็จะมี เจลล้างมือนะครับ แล้วก็ ที่กั้นระดับควบคุมคนขับ นะฮะการป้องกันนะครับ แล้วก็ประตูอีกขั้นตอนในห้องผู้โดยสารครับ เรามีการเซฟล็อก มีขั้นตอนต่างๆทุกอย่างแล้วระหว่างประตูเราจะมีเจลล้างมือทุก ขั้นตอนนะครับ ครับที่นั่งของเราก็จะมีป้องกันตลอดนะฮะ การคุ้มครอง เจลเราจะมีทุกจุดนะครับ เจลล้างมือ หลังจากเราส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วแต่ละเที่ยวเราจะทำความสะอาดนะด้วยการฆ่าเชื้อแต่ละเบาะทุกที่นั่งนะครับ นี่คือ การขั้นตอนนะฮะเราก็ ก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าเราทำงานมาแล้วก็ เล็งเห็นว่าเรามีความสำคัญในเป็นส่วนหนึ่งของในทีมงานนะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไพลินมั่นวิชาชัยนะคะ ในการจัดงานแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ก็มีหน้าที่ประจำจุด Screening Point ค่ะ ที่ทางเข้า Arena ค่ะ แล้วก็หน้าที่หลักๆเลยอะค่ะ ก็คือตรวจสอบอุณหภูมิของผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ โดยที่จะมีการคอยเตือนเรื่องของการล้างมือก่อนเข้างาน การเว้น Social Distancing ค่ะ โดยที่การที่เราตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ยเราจะควบดูผ่านจอนะคะ เนื่องจากเรามีการเว้นระยะห่าง จึงต้องมีการ keep distance กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ ทีนี้ทุกคนที่เดินผ่านจะผ่านตัวของ thermoscan เข้ามา จะมีอุณหภูมิขึ้นในแต่ละท่านเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าท่านใดมีอุณหภูมิเกินอะนะคะ เครื่องมันก็จะร้องเตือน แล้วก็เราก็จะเชิญให้เขาไปนั่งพักคอยที่ holding area เพื่อที่จะกลับมาวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ว่าผ่านเกณฑ์สามารถเข้าฮอลล์ได้หรือเปล่า อันนี้คือหน้าที่หลักที่ทำประจำอะค่ะ ความท้าทายที่มากที่สุดในการจัดงานนี้เลยอะค่ะ ก็คือการจัดงานภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เนื่องจากนักกีฬาที่มาแข่งขันของเราอะค่ะ มาจากทั่วโลกเลย การควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดหรือการติดเชื้อในงานนะคะ ถือเป็นความท้าทายหลักอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ โดยที่ในการจัดการครั้งนี้ค่ะ การบริหารจัดการที่สำคัญของเราก็คือการเอ่อทำ organization quarantine คือการทำงานภายใต้ bubble ทุกคนเนี่ยต้องอยู่ภายใน bubble อะค่ะ ก็คือเอ่อไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพื่อควบคุมการระบาดของโรคอะค่ะ รวมทั้งมีการเตือนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านถึงมาตรการของการจัดงานการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ การล้างมือบ่อยๆ แล้วก็รวมถึงการเว้นระยะห่าง ไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ว่าเราต้องเตือนคนอื่นด้วย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการจัดงานมากที่สุดอะค่ะ